สวัสดีนักเรียนป .5 โรงเรียนบ้านต้นปรงค่ะ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2564 คาบที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw เหมือนเดิมนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำแบบฝึกนาโจทย์ในแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เป็นโจทย์เรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ โดยครูทำให้ดูไป 3 ข้อ แล้วก็ทำเองอีก 3 ข้อนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่เนื้อหาในเรื่องเดิมนะคะ เราก็มาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ ก่อนที่จะลงเนื้อหาของวันนี้เนี่ยเราก็มาเฉลยการบ้านกันก่อนนะคะครูสั่งการบ้านข้อที่ 1 2 แล้วก็ 6 ไปนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เนี่ยตัดทอนไม่ได้นะคะ เราก็นำบนคูณบนล่างคูณล่างเลยค่ะ ได้คำตอบเป็น1เศษ5ส่วน7ค่ะ ถูกตัวถูกผิดตรงไหนแก้ไขค่ะ <coughs> ถัดไปข้อที่ 2 นะคะ ตัดทอนไม่ได้เหมือนกันนะคะ เราก็นำบนคูณบนล่างคูณล่างเลย บางคนตัดทอน 3 กับ 3 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ด้านบนด้วยกัน เวลาตัดทอนจะต้องเป็นบนกับล่าง อาจจะแนวตรงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแนวเฉียงเฉียงก็ได้นะคะ เฉียงซ้ายก็ได้เฉียงขวาก็ได้แล้วแต่ ถัดไป อ๋อเฉลยของข้อนี้คือ1เศษ1ส่วน8นะคะ ถัดไปข้อที่ 6ค่ะข้อที่ 6 เนี่ยตัดทอนได้นะคะ โดยข้อนี้ครูจับคู่ 18 กับ 24 ค่ะ โดยครูใช้แม่ 6 ในการตัดทอน ครูใช้แม่ 6 ในการตัดทอน 18 กับ 24 นะคะ จะได้คำตอบเป็น9เศษ3ส่วน4ค่ะ ถูกตัวถูกผิดแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้มาดูเนื้อหาวันนี้กันค่ะ เนื้อหาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากเมื่อคาบที่แล้วนะคะ ยังอยู่ในเนื้อหาของเรื่องเดิม โดยครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 8 11 12 แล้วก็ข้อที่ 7 9 10 นักเรียนทำเอง มาดูข้อที่ 8 กันเลยค่ะ ข้อที่ 8 นี่เขาให้หาค่าของ 12 คูณด้วยเศษ12ส่วน9 ขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะ ทำทั้ง2ตัวให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน 12 ก็กลายเป็นเศษ12ส่วน1คูณด้วยเศษ12ส่วน9นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พิจารณาดูว่าคู่ไหนที่สามารถ จับคู่ตัดทอนกันได้บ้าง สังเกตคู่นี้ค่ะ คู่นี้จับคู่ตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ด้านบนด้วยกันจับคู่ไม่ได้ มีอีกไหมคู่ไหนที่จับคู่กันได้ นักเรียนลองดูก่อน นักเรียนเห็นหรือยังว่าคู่ไหนคะ12กับ9นะคะ12กับ9นักเรียนบางคนอาจจะจับคู่12กับ9คู่นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือบางคนอาจจะจับคู่12กับ9คู่นี้ก็ได้ คู่ไหนก็ได้มีค่าเท่ากันซึ่งเดี๋ยวครูจะจับคู่แนวตรงแล้วกันนะคะโดย12กับ9เนี่ยสามารถตัดทอนกันได้โดยใช้แม่3ในการตัดทอน ครูจะใช้แม่3ตัดทอนคู่นี้นะคะคู่นี้นะโดยตัดตัวบนก่อนเลยค่ะ3หาร12ค่ะ3อะไรได้12 3 4 12ต่อไป3หาร9ค่ะ3 3 9ตัดทอนเสร็จแล้วต่อไปพิจารณาอีกว่า มีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้อีกบ้าง นักเรียนเห็นไหม นั่นก็คือคู่3กับ12ตรงเหลืองๆนี่นะคะ3กับ12เนี่ยข้อนี้ตัดทอนยังตัดทอนได้อีกไม่ได้จบแค่ขั้นตอนเดียว เพราะว่า3กับ12เนี่ยสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้โดยใช้แม่3นะคะครูจะจับคู่สีเหลืองนี้นะคะ ตัดทอนโดยใช้แม่3เอา3หาร12ก่อนค่ะ3 4 12ต่อไป3หารด้วย3ก็จะได้1นะคะตัดทอนได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะคะตัดไม่ได้แล้วเราก็จะการนำบนคูณบนล่างคูณล่างค่ะบนคูณบน4คูณ4เท่ากับ16ค่ะถัดไปล่างคูณล่าง1คูณ1จะได้เท่ากับ1นะคะเป็นเศษ16ส่วน1เขียนได้อีกแบบว่า16ค่ะข้อนี้ตอบ16จดให้เรียบร้อยนะคะ จดเสร็จแล้วมาดูตัวอย่างถัดไปค่ะตัวอย่างข้อที่11ค่ะค่อยหาค่าของเศษ6ส่วน51คูณด้วย17เขียนทั้งสองตัวให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน ต่อไปพิจารณาว่า มีคู่ไหนสามารถตัดทอนกันได้บ้าง นักเรียนเห็นไหมว่าคู่ไหนนักเรียนลองดูก่อนค่ะ นักเรียนเห็นหรือยังคู่17กับ51นะคะสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้ ถ้าเกิดว่าใครมองไม่ออกว่าเป็นแม่ไหนเนี่ยนักเรียนอาจจะลองไปตั้งทดด้านนอกดูว่า17คูณอะไรได้51มีไหม ซึ่งมีนะคะ ครูจะใช้คู่นี้นะคะสีเหลืองนี้นะคะครูจะใช้แม่17เลยใช้17ในการตัดทอน นี่นะ 17 คู่สีเหลืองนี้นะคะครูจะใช้ 17 ในการตัดทอน นำ 17 มาหารตัวด้านบนก่อนค่ะ 17 หารด้วย 17 จะได้เท่ากับ 1 17 หาร 51 จะได้เท่ากับ 3 17 หาร 51 นะนักเรียนก็ต้องหารแบบนี้นะ 17 หาร 51 ถ้าเกิดว่าใครหารถูกต้องเนี่ยคำตอบมันจะได้ 3 นะ 17 3 51 คูณกันลบกันจะคูณกัน ครูเขียนผิด ลบกันมันจะได้แบบนี้นะ ถัดไปเราก็พิจารณาอีกนะคะว่ามีคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้อีกบ้าง ซึ่งมีอีกไหมคะนักเรียน มีนั่นก็คือ3กับ6เนี่ย สามารถจับคู่ตัดทอนกันได้โดยใช้แม่3ใช้แม่3นะคะตัดทอนคู่นี้นะ ครูใช้แม่3หาร6ก่อนค่ะ3 2 6 3หารด้วย3เท่ากับ1ครูตัดทอนคู่นี้นะเมื่อกี้นะโดยใช้แม่3นะคะ3 2 6 3 1 3ถัดไปพิจารณาดูว่าตัดทอนกันได้อีกไหมซึ่ง ไม่ได้แล้วนะคะเราก็จัดการนำบนคูณบนล่างคูณล่างค่ะบนคูณบนก็เป็น2คูณ1จะเท่ากับ2ต่อไปล่างคูณล่าง1คูณ1จะเท่ากับ1ค่ะได้เศษ2ส่วน1เขียนได้อีกรูปหนึ่งว่า2นะคะตอบ2ข้อนี้ จดให้เรียบร้อยนะคะถัดไปมาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายค่ะข้อที่12ข้อที่12ให้หาค่าของเศษ6ส่วน240คูณด้วย40เขียนทั้งสองตัวให้กลายเป็นเศษส่วนก่อนค่ะ แบบนี้ถัดไปพิจารณาดูว่า มีคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้บ้างซึ่งเราไม่ต้องมองตัวเลขที่ มัน มองยากนะคะให้เราพยายามหาคู่ที่มันง่ายๆนั่นก็คือคู่นี้นะ240กับ40ค่ะลงท้ายด้วยศูนย์แบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะแม่อะไรหารลงตัว แม่10นั่นเองใช้แม่แบบที่ง่ายๆที่เรามองออกก่อนนะคะครูจะใช้แม่10ตัดทอนคู่สีเหลืองนี้นะคะ ใช้10หาร40ก่อนได้4 10หาร240ได้24ใครคิดในใจไม่เป็นนักเรียนก็ตั้งหารเอานะคะ ตัดทอนเสร็จแล้ว ก็พิจารณาอีกว่ามีคู่ไหนสามารถตัดทอนได้อีกบ้าง ซึ่งครูมองเห็นแล้วว่าคู่นี้นักเรียนคู่นี้เดี๋ยวทำเป็นสีไปดีกว่า คู่สีเขียวนะ คู่สีเขียวเนี่ยสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้6กับ24โดยใช้แม่6นั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะใช้แม่6ตัดทอน6กับ24นะคะใช้แม่6นะ6หารด้วย6จะได้เท่ากับ1ค่ะ6หาร24 6 4 24เสร็จแล้ว ตอนนี้ด้านบนเนี่ยจะเหลือ1กับ4นะคะ ด้านล่างก็เหลือ1กับ4เหมือนกันแบบนี้ต่อไปพิจารณาอีกว่ามีคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้อีกบ้าง ซึ่งมีอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือ4กับ4สามารถตัดทอนกันได้โดยใช้แม่4เดี๋ยวครูใช้เป็นสีน้ำเงิน4กับ4นี่นะครูตัดทอนโดยใช้แม่4นะคะ4 1 4 4 1 4เสร็จเรียบร้อยตัดทอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีคู่ไหนตัดทอนกันได้อีกบ้างซึ่งมีอีกไหม ไม่มีแล้วตอนนี้ด้านบนเหลือ1คูณกับ1นักเรียนดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะที่เราไม่ได้ทำเครื่องหมายขีดฆ่าไว้นะคะเวลาเรียนตัดทอนนักเรียนอย่าลืมขีดเครื่องหมายขีดฆ่าไว้นะคะเราจะได้รู้ว่าตัวไหนที่เราไม่เอาแล้ว ตอนนี้ด้านบนเหลือ1คูณกับ1ก็จะได้1นะคะด้านล่างเหลือ1กับ1นี่นะมันแอบอยู่นะ เหลือ1กับ1คูณกันจะได้เท่ากับ1คำตอบของข้อนี้คือเศษ1ส่วน1ค่ะเศษ1ส่วน1เขียนได้อีกแบบหนึ่งว่า1นั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ1นะคะทำตั้งนานสุดท้ายตอบ1เสร็จเรียบร้อยนะคะตัวอย่างของวันนี้ทั้ง3ข้อจดให้เรียบร้อยสวยงาม เมื่อจดเสร็จแล้วนักเรียนก็ ทำข้อ7 9แล้วก็10ด้วยตนเองนะคะเนื้อหาตรงไหนที่นักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจนี่นักเรียนก็ลองศึกษาด้วยตนเองฟังซ้ำๆ หรือไม่ก็ปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาเพื่อนหรือปรึกษาครูก็ได้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูในโน้ตเหมือนเดิมนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครูก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ